ผมพาไปดูเหตุการณ์ที่ราวกับว่าออกมาจากละครออกมาจากหนังเลยนะฮะคือจู่ๆเนี่ยมีกระบะคันหนึ่งนะฮะขับรถชนดะชนไม่เลือกเลยครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายเนี่ยจับมาได้เป่าแอลกอฮอล์พุ่งปรี๊ดไปถึง200 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะเราไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ
ถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋ง
เฮ้ยฟิล์มช่วยถ่ายดิเดี๋ยวเมมกูเต็ม
ถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋งไว้เร็ว เก๋งเมื่อกี้ที่ชนกูอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยมันชนอีกแล้วเฮ้ยมันจะข้ามมาแล้วมันจะข้ามมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยทำไมชนอย่างนั้นน่ะเฮ้ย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  เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ถ่ายวิดีโอ เฮ้ยโทรหาตำรวจ
โอ้โหน่ากลัวมากนะฮะ คิดดูว่าถ้าเราอยู่ในรถเก๋งคันนั้นเนี่ย
อ๋อ นั่นน่ะสิ
โอ้โหเราจะทำยังไงฮะเนี่ย
คือจงใจชนแบบเห็นได้ชัด
ใช่ เนี่ยปั้งแรกไม่พอครับ เขาเนี่ยเหมือนพยายามจะชิดซ้ายและจอดนะก็ตามไปชนเขาอีก
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้ได้นะครับกระบะโตโยต้าสีดำคันนี้พยายามไล่พุ่งชนรถเก๋งคันหนึ่งโดยไม่ทราบสาเหตุครับนี่เป็นรถเก๋งคันแรกที่เขาขับไล่ชนนะครับต่อมาเนี่ยไปไล่ชนท้ายเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับสุดท้ายสภาพพังยับไปไหนไม่ได้ต้องจอดรถลงมาคุยกันเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ5 ทุ่มที่ผ่านมาบนถนนราชพฤกษ์ที่ปากเกร็ดนนทบุรีครับนี่จังหวะที่เขาลงมาคุยกันนะฮะทราบชื่อคนขับกระบะนะครับชื่อว่านายนครอายุ47 ปีสภาพเมาเละครับผู้เสียหายก็งงนะว่าก็ถามนะพี่มาชนหนูทำไมมาชนรถหนูทำไมเขาตอบว่าอะไรฟังชัดๆครับ
อา
พี่ชนหนูทำไม ชนหนูทำไม
ไม่รู้ เฮ้ยจริง ไม่รู้จริง
ใจเย็น
อ่า
ใจเย็น
โอเคเนาะไม่รู้จริงครับ
ใจเย็นใจเย็นโทรหาป๊า
โทรหาพี่หนุ่มแล้วเดี๋ยวพี่หนุ่มมา
โทรหาป๊าโทรหาป๊า
ต้องฆ่าคนตายป่ะ
พี่เขาพูดแล้วอ่ะ
ไม่มีใครตายเนาะ
ใช่ค่ะยังไม่มี
ถ้าไม่มีใครตายก็
โอ้โหพี่ทำไมพี่พูดอย่างนี้ล่ะฮะ
เออ
พี่เล่นขับกระบะไล่ชนคนอื่นไปทั่วแล้วพี่หันมาบอกไม่มีใครตายเนาะ
เออ
นี่มันโชคดีขนาดไหนเพราะพี่ขับน่ากลัวมาก
ใช่แล้วยังบอกว่าไม่รู้อีก
เออ
คือถ้าดูจากภาพเมื่อสักครู่เนี้ยไอ้จังหวะที่หันมาถามไม่มีคนตายเนาะ
เออ
พี่ไม่มีสติแล้วอะ
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
ทางด้านเจ้าของรถเก๋งที่ถูกชนกันบ้างคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเห็นรถคันที่ก่อเหตุเปิดไฟกระพริบกระพริบเพื่อจะขับไล่คันข้างหน้ามาเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับแล้วจู่ๆก็มาไล่พุ่งชนรถของเขา
อืม
ตลอดทางแบบไม่มีสาเหตุต้องรีบแจ้งคุณตำรวจนะฮะไม่ได้มีคันเดียวด้วยนะอีกหนึ่งคนคือคุณชัยพัฒน์ครับถูกชนเหมือนกันอันนี้คันที่2เล่าให้ฟังบอกว่ากำลังจะกลับบ้านตามปกติก็เห็นกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็วไฟก็ไม่เปิด
ครับ
ก่อนที่จู่ๆกระบะคันนี้จะขับพุ่งมาชนด้านท้ายอย่างจังประมาณ 4-5 ครั้งตัดสินใจถอยรถครับให้อยู่ติดกับกระบะให้มากที่สุดเพราะลดแรงปะทะ
เออ
ทำไมต้องลด ติดแก๊สไงกลัวว่าถ้าชนแรงๆแล้วแก๊สมันตู้มขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่กว่าเดิมอีกครับ
เออ
อยากจะฝากว่า ถ้าเมาครับอย่าขับเลยดีกว่าครับ แล้วถ้าทำคนอื่นตายมันก็จะ หนักเข้าไปใหญ่ แล้วถ้าคิดกลับกันนะครับ ถ้าเป็นญาติเราโดนเขาทำอย่างเงี้ยเราจะคิดยังไงครับ มันต้องมีโมโหอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นก่อนทำก็คิดนิดนึง กินได้ คุณต้องมีความรับผิดชอบด้วยครับ
โอ้โหพี่เขาพูดดีเลยนะฮะทีนี้หลังตำรวจคุมตัวนายนคร
อืม
คนขับรถกระบะไปที่สภ.ชัยพฤกษ์เนี่ยนะฮะปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย202 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
สูงกว่ากฎหมายกำหนด
สูงปรี๊ดเลยครับแล้วก็แจ้ง4ข้อหาตามหน้าจอนะฮะขับรถขณะเมาสุราขับรถโดยประมาทหวาดเสียวขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยผู้อื่นขับรถประมาทเฉี่ยวชนทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายดำเนินคดีต่อไปเอาวันนี้นักข่าวครับตามไปคุยกับนายนครอีกรอบนึงเผื่อว่าจะมีสติ
สั่งยังอ่ะ
ส่างแล้วคนละคนกับเมื่อคืนเลยครับยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมาแล้วเมาหนักมากไม่รู้ตัวตามคลิปเลยวันนี้เขาก็พูดอีกเขาไม่รู้เลยว่าเขาไปขับรถไล่พุ่งชนท้ายรถคนอื่นนะฮะ
อืม
โอ้แบบนี้อันตรายมาก
ครับ
อยากจะขอโทษกับคู่กรณีทั้งหมดถือว่าเป็นบทเรียนที่จะเข็ดขยาดไปอีกนานหลังจากนี้แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก้มหน้ายอมรับผิดและจะไม่ดื่มแล้วขับอีกครับ
สิ่งที่ผมทำลงไปคือผมยอมรับว่าผม ไม่มีสติแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆครับ ขอให้ทุกท่านดูเหตุการณ์ผมเป็นอุทาหรณ์นะครับ ต่อให้เราไม่ได้มีสารเสพติด ต่อให้เราไม่ได้ทำอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ย แล้วพอร่างกายมันจุดพีคก็คือ ฟิวส์มันตัดไปเลยเนี่ย เราจำอะไรไม่ได้จำเหตุการณ์ไม่ได้เลยเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปทบ ไปเหมือนมันไม่ใช่เกมเนาะมันไปหยอดเหรียญเล่มใหม่ไม่ได้ไงครับผิดก็ต้องยอมรับผิดทุกกรณีครับ ครับผม เข็ดไหม
โอ้โหเมาหนักจริงๆนะฮะแล้วก็เหตุการณ์นี้นะครับมีรถได้รับความเสียหายทั้งหมด3คัน
ครับ เป็นอุทาหรณ์นะฮะ
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store